สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมเอาสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ วันนี้เอาเป็นหลังสังขยานะครับ หลังสังขยาที่คิดว่านะครับเป็นสังขยาที่สุดละนะครับ ปกติเราจะเห็นมันแบบไม่ได้เต็มที่นะ มันยังไง มันเป็นสังขยาไม่ได้เต็มที่ก็คือ มันยังไม่เป็นทั่วและมันไม่เป็นที่แบบเห็นชัดเจนนะครับ ซึ่งบางท่านเคยเห็นผ่านตาก็คือจะบางทีอาจจะเป็นแค่ย่นๆธรรมดานะครับ แต่องค์เนี้ยเป็นหลังสังขยาที่แบบเห็นชัดเจนเนี่ย ผมเอาให้ดูเลยนะครับ มันจะเป็นก้อนๆ เป็นย่นๆ เป็นเหนอะๆนะครับ เหมือนสังขยานะครับ ถ้าใครนึกภาพสังขยาไม่ออก ลองเซิร์ชดูนะครับ พิมพ์คำว่าสังขยาอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไง จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าสังขยาเป็นแบบไหนนะครับ องค์นี้เอามาให้ชมได้ดูชัดเจนเลยนะครับ เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งที่เอามาให้ชมกันในค่ำคืนนี้นะครับ มีความสวยงาม มีความสวยงามเฉพาะตัวนะครับ มีความสวยงามเฉพาะตัว ไฟนี้ก็ปรับไปทั่วนะฮะ <laughs> ผมก็พยายามจะให้มันชัดเจนนะครับ นิดนะฮะ เห็นไหม เหนอะๆ ย่นๆ เป็นเหมือนสังขยาไข่อะนะครับ สังขยา ข้าวเหนียวสังขยานะครับ ลองดู เห็นไหม ในพวกนี้จะมีมวลสารนะครับ มีมวลสารฝังอยู่ ตรงนี้ก็เป็นรอยปูไต่นะครับ มีรอยปูไต่ มีการผสมผสานกันนะครับ องค์นี้นะครับ มีทั้งหลังสังขยา รอยปูไต่เพิ่มมานิดหน่อยนะฮะ มีเม็ดมวลสารนะครับ การตัดขอบขององค์พระก็นี่ฮะ ย่นยุบแยกนะครับ มีให้หมดนะครับ พวกนี้พวกเนี่ยมวลสารเนี่ย เราจะสังเกตเห็นมวลสาร เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูเห็นไหม แป๊บหนึ่ง เห็นไหม มวลสารก้อนเนี้ยอาจจะบางท่านก็อาจว่าเป็นก้อนเม็ดพระธาตุบ้างนะครับ หรือว่าเป็นบางท่านอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเศษของ เป็นเศษของพระที่ทำก่อนหน้านี้แล้วเอามาบดละเอียดนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหมจมอยู่ ท่านสังเกตดูนะครับว่าบริเวณผิวรอบๆในก้อนเนี่ยมันจะยุบตัวนะครับ ยุบตัวเหมือนถึงว่ามันจะม้วนตัวแยกเนื้อเป็นเนื้อของพระเองต่างหากกับก้อนนี้จะเนื้อเนี่ยจะไม่ชิดกับมวลสารนะมันจะเป็นหดนะเหมือนบุ๋มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการดูนะซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเป็นธรรมชาติ ของพระเก่า นะฮะของพระเก่าคือเวลา เนิ่นนานนะฮะมันจะหดตัวยุบตัวของ การแยกโซนแยกชั้นของเขาเองนะครับ ขอบจะไม่เสมอนะครับ เดี๋ยวผมขยายลองขยายดู <coughs> เห็นไหมครับ ไม่ค่อยสบายเสียงจะแหบๆนิดนึงนะฮะ ทนฟังเอานิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ขอบเนี่ยจะไม่ชิดกับมวลสารก้อนนี้เลยนะครับ มันจะแยกๆพยายามแยกนะฮะ นี่คือลักษณะหนึ่ง จุดหนึ่งในการพิจารณาของ คน ยุคเก่านะครับที่เขาเล่นกันตรงนี้จะมีทอง ครับจะมีทองนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี สี เขียวๆนะครับเขียวๆเม็ดมวลสารก็จะปะปนกันไป ดูด้านหน้าก็จะปริแยกนะครับปริแยกหด ผลมะตูม นะฮะ เดี๋ยวจะใคร ย่อลงแป๊บหนึ่งนะครับจะให้เห็นพุทธลักษณะนะครับ องค์นี้จะมีพุทธลักษณะ ที่ชัดเจนอีกองค์หนึ่งนะครับ หัวเข่า ยกสูงนะครับหัวเข่า ยกสูงฐานสโลปลาดเอียงลงมานะครับคือเนื้อด้านนี้มันเยอะนะครับเขาเซาะเอียงลงมาเห็นไหมฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูทีละส่วนนะ องค์นี้จะเห็นชัดเจนนะครับฐานสิงห์ เนื้อแก่งนะครับเนื้อแกร่งมากองค์นี้ ยังไม่ค่อยได้เป็นพระใช้นะมันเป็นแก่งธรรมชาติ การขึ้นเงาอะไรก็ยังไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมเวลาการตัดเขาตัดยังมีเนื้อเกินเนื้อปลิ้นออกมาเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราใช้พิจารณาพระได้นะครับ เนี่ยขอบปลิ้นเป็นเล็กๆเนี่ยเป็นครีบมานะครับคือเขาตัดแล้วมัน ย่นมันย่นมันขูดมาตาม ตัวที่เขาใช้ตัดนะครับมันก็เป็นครีบบางๆขึ้นมานะครับ ร่องแขนซอกแขนก็จะเว้าลึกนะฮะ หัวไหล่ตรงนี้ก็ลาดเอียงนะครับ ตรงนี้คอดเว้านะ เฉียงมาทางนี้นะ อันนี้คือทุกคนก็น่าจะรู้จักพิมพ์นะฮะ แต่ว่าหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ บางทีหลายคนพยายามจะเอามาเทียบกัน เราต้องนึกถึงนะฮะ บางคนเอาอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งมาเทียบกับบล็อกแม่พิมพ์หนึ่ง มันไม่มีทางจะเหมือนกันหรอกครับ มันไม่มีทางจะเหมือนกันไปได้เลยนะครับ อย่างเอาพิมพ์ลุงพุฒ ไปเทียบกับพิมพ์องค์ครูเอื้ออย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน มันจะเป็นเหมือนกันได้ยังไงนะครับ เด็กๆก็รู้ <laughs> ดูมันก็แยกออกได้นะ หนังสือพระแต่ละเล่มเนี่ยนะครับ เราลองมาเทียบดูกันได้นะครับ มันไม่มีทางจะเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมาเทียบเก๊เทียบแท้แล้วเอาคนละบล็อกมาเทียบกันนะ ต้องเอาบล็อกที่เป็นบล็อกเดียวกันแล้วมาศึกษานะครับ มันถึงจะรู้ เห็นไหม เนี่ยมันมีความเอียงนะฮะ มิติพระในคลิปก่อนที่ผมพยายามจะบอกนะครับ เนี่ยฮะ มันจะมีความเอียง เห็นไหมฮะ มันมีการ slope เนื้อลง หัวเข่าตรงนี้สูงกว่าฐานด้านนี้ชัดเจนนะครับ พระพักตร์ก็จะลู่ๆมาทางนี้ มันไม่กลมนะ มันจะรีๆคางแหลมๆนะครับ องค์นี้เห็นที่ชัดเจนเลยอย่างหนึ่งที่ผมดูพระมาหลายองค์นะ ส่วนมากจะไม่เห็นร่องตรงนี้ แต่องค์นี้เห็นร่องตรงนี้ชัดเจนนะ ไม่ใช่เป็นร่องลึกนะครับ เป็นเหมือนรอยกดครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่ง มันจะจุดเฉียงๆนะครับ ถ้าองค์ไหนที่มีขีดกดไม่เต็มนะ บางทีกดไม่เต็ม เนื้อมันจะปิ้นเป็นเส้นยาวอยู่ตรงเนี้ย ตรงตามขอบเนี่ย อันนั้นยิ่งการันตีว่าเป็นพระแท้ได้ 100% เลยนะครับ เสียงผมแหบมากเลย ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แค่เป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> นะ เดี๋ยวลองขยายเนื้อดูนะครับ ว่าเนื้อหลังสังขยาเป็นยังไง พยายามจะให้เห็นชัดๆ นี่เห็นไหมครับ เนื้อองค์นี้สวยมากนะครับ เนื้อนุ่ม เราดูแล้วมันนุ่มตานะ มันนุ่มตา มันมีเงาสว่าง มีเงาสว่างสะท้อน เห็นไหม มวลสารมีการแยกยุบนะครับ มีการแยกชั้นกัน แล้วมีเศษทองบ้างเป็นจุดๆนะฮะ เห็นตรงเนี้ยถ้าใครสังเกตดู ผมชี้ไม่ได้นะ มือหนึ่งจับพระ มือหนึ่งจับกล้อง <laughs> จะเห็นนะฮะว่ามีทองเศษทองอยู่นะครับ เห็นไหม มวลสารเนี่ยแยกเป็นผงพุทธคุณเลยนะครับ ตรงนี้เรารู้เลยนะครับ ว่าเป็นผงพุทธคุณตรงเนี้ยก้อนเนี้ยก้อนจะเป็นก้อนเหลืองๆตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู ก้อนนี้นะ เนี่ยเป็นผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณเลยนะครับ จะสังเกตว่าอะไรที่มันเป็นก้อนแข็งๆ มันจะแยกส่วนจากเนื้อทั่วไปนะครับ ก้อนมวลสารสีแดงๆ สีขาวเทานะฮะ เนี่ยเนื้อเป็นลักษณะเหมือนสังขยานะครับ เขาถึง บอกว่าเป็นหลังสังขยานะ คนโบราณเขาก็ช่างเปรียบเทียบนะครับ ก็เอาสิ่งที่มันใกล้ตัวนี่นะครับ มัน เห็น ได้ชัดเจนแล้วเขาก็มาตั้งชื่อให้มันเรียกง่ายจำง่ายนะครับ นี่ นุ่มนุ่มตามาก นุ่มตามาก เขาบอกว่าสีเขียวๆฟ้าๆนี่บางทีเขาบอกว่าเป็นอะไรไข่เสมา แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ ผมว่ามันต้องเป็นเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง ไข่เสมามันต้องออกอีกสีหนึ่งนะครับ จากเคยประสบการณ์ที่เป็นเด็กวัดแล้วไปขัดถู โบสถ์เก่าเจดีย์เก่าเคยอยู่วัดมานะครับ เคยรู้ <laughs> เคยเห็นแม้กระทั่งเจดีย์เก่าๆสมัยก่อนผมเคยไปบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดล่ามช้างจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเคยเห็น เจดีย์เก่าๆที่เขาแอบขุดนะครับ ขุดเป็นโพรงเข้าไปในเจดีย์เก่ายุคสมัยไหนอะ ที่เขาสู้รบกันอะเขาสร้างมาตั้งแต่ พ่ออะไรอะ ยุคล้านนาครับยุคล้านนาผมจำไม่ได้ตอนนี้มึนๆนะเดี๋ยวจะมาบอกวันหลัง ผมเป็นเณรเนี่ยผมเข้าไปสำรวจดูกับ ร่องรอยที่เขาขุดนะมันก็เป็นเจดีย์เก่ามันหนามากเลยนะมันเป็นอิฐแดงๆที่เขาก่ออิฐโบราณนะครับ มันหนามากสมัยนั้นผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ผมเคยเป็นเณรนะครับ ก็ศึกษาพระธรรมบ้าง <laughs> ไม่ทำบ้าง มันก็ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ อันนี้เราเห็นไหมการปริแยกของเนื้อหามวลสารนะครับ เนี่ยการปริแยก การเวลาทั้งนั้นนะครับที่มันจะทำให้เกิดขึ้นนะครับ ของใหม่ๆมันเกิดขึ้นก็จริงแต่มันดูไม่เก่า มันดูไม่เก่า เนื้อนะครับเนื้อ เห็นไหมครับ เนื้อจะออกขาวขุ่นตรงนี้จะเป็นร่องใช่ไหมเฉียงเฉียงขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่เป็นร่องลึกนะ ของดำเลียนแบบบางองค์โอ้โหลึกเลยนะครับ <laughs> เป็นคันไถเป็นคันนาคันแทอะไรต่างๆนะครับ นี่ดูเนื้อพระนะครับ ก้อนมวลสารก้อนนี้เดี๋ยวจะขยายให้ดูแป๊บหนึ่ง เวียนหัวเนี่ย ทำเองเวียนเองนะ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือก้อนมวลสารนะ ความคมของก้อนพวกนี้ก็จะไม่มีค่อยมีเหลี่ยมมีอะไร ก็จะกลมๆนะ ถูกบดถูกสัมผัสมา ถูกตำมานะฮะ ส่วนไหนที่มันฝังลึกลงไปนะ ก็จะมีขอบๆปริๆบ้างนะฮะ คราบเหนอะนะครับ เห็นไหม เราจะสังเกตพวกคราบเหนอะ คราบเหนอะตามขอบลึกๆลงไปนะ เนื้อที่ถูกสัมผัสก็จะเป็นขาวๆ ตรงเป็นส่วนที่เป็นสันน่ะ จะขึ้นสีขาวขุ่น ขาวขุ่นนะฮะ ลึกๆลงไปก็จะเป็นเหมือนสีขาวอมเหลือง สีแบบธรรมดา ธรรมชาติเดิมๆเขาอะนะฮะ นี่หน้าพระพักตร์นะฮะ ข้างนี้เหมือนมีหูรำไรนะฮะ ปริๆ พระองค์นี้มาหาผมด้วยความบังเอิญมากเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะอยากได้ท่านนะ แต่ท่านมาหาผมก็คิดว่าท่านกับผมคงมีดวงสมพงษ์กัน มีบุญวาสนาต่อกันนะครับ แต่ไม่ขออธิบายว่ามาได้มายังไง <coughs> แต่ท่านมาหาผมโดยที่ผมไม่คาดคิด ไม่นึก ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าจะได้ท่านมาอยู่นะ อยู่ๆนี่ก็ได้ท่านด้วย พระองค์สวยด้วยนะครับ นี่เห็นไหม มวลสารเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนฝังอยู่ในเนี้ยนะครับ คราบผิวนะครับ มันก็เหมือนมีอีกชั้นหนึ่งปกคลุมผิวพระอีกจริงๆนะฮะ มันก็อาจจะเป็นคราบน้ำปูน คราบไคลต่างๆนะครับ คราบผิวที่เกิดขึ้นครั้งแรกๆนะครับ พอถูกกาลเวลาเซาะมา มันก็จะหลุดร่อนไปบ้างนะครับ ทิ้งร่องรอยของความแกร่งหนึก มีความเงาสว่างในตัวนะฮะ ซอกแขนนะครับ มีความลึกความสวยงาม สวยงามนะครับ องค์นี้ พุทธลักษณะสมส่วนดีนะฮะ พุทธลักษณะสมส่วนดีนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ อย่าเจ็บ อย่าป่วยเหมือนผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นหวัดนะฮะ เสียงแหบมากนะ ก็ขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ